สวัสดีฮะ ก็วันนี้อยู่กับรายการ ไอ ที นะฮะ ก็วันนี้เราจะมาโปรโมทเซิร์ฟ MC-Zeez กันนะฮะ ใครอยากเล่นเดี๋ยวให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะฮะ โอเค อันนี้ก็ล็อกอินก่อนนะฮะ แล้วก็ตอนล็อกอินเนี่ยออกจากเกมก่อนนะ ระวังของหาย โอเคนะ มี register อะไรเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นรองแอดมินนะฮะ โอเค เขาก็มาบินสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บนหัวเรา แล้วเขาก็ได้อยู่ในสายแล้วด้วยฮะตอนนี้ สวัสดีฮะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีฮะ
โอเคฮะ นี่แนะนำว่าให้ปิด พี พี ออฟไว้ก่อนเลยนะ จำไว้นะ ไม่นั้นเดี๋ยวด่าคนเกรียนคนนู้นทะเลาะกันอีก เออ ส่วนผึ้งนี่หาได้จากที่ไหนฮะ
ก็หาได้ตามป่าครับ
<laughs> ป่าครับโอเคนะฮะ
มันจะมีเมืองหาของใช่ใช่มันจะมีเมืองหาของให้ไง
อ่า มันเดินหาไปครับ
เรา
โอเคนะฮะ เดี๋ยวพาไป
เดี๋ยวพาไปหากันอีกทีหนึ่ง
โอเค นี่กดทีวิธีคราฟของมีบอกหมดนะฮะ
เดี๋ยวว่าหนึ่งใครเสกมาฮะฆ่าแม่ง
<laughs> แล้วก็นี้นะฮะ จะเป็นโปรเทคฮะ ก็ มันจะมี home zone ด้วย เดี๋ยวผมพาไปดู home zone โอเค แล้วก็เซิร์ฟนี้ก็มีจุดเด่นตรงที่การแต่งตัวครับ ลองกด เอฟ หก กันดูนะฮะ อ่า เอฟ หก มันจะแต่งตัวได้ฮะ แต่ว่าเซิร์ฟนี้ก็มีข้อห้ามเหมือนกันว่า ห้ามกลายร่างเป็นบอสนะฮะ บอสเช่นบอสตัวใหญ่ๆแบบนี้ ถ้าตัวเล็กๆแบบนี้ไม่เท่าไหร่นะ นะ ปกติ ถ้าเรากลายเป็นแบบ Ender แบบนี้ มันจะมีปัญหาเอาไง โอเคนะฮะ นี่นี่เออพวกแนะนำให้เป็นคนนี่แหละเชื่อผม แล้วก็แต่งให้เป็นตัวเล็กๆอย่างนี้น่ารักดิ เห็นไหมมันปรับแต่งได้ เออ ปรับตามใจชอบเลย นี่ อันนี้ก็เป็นส่วนตัว เออ ส่วนตัวชอบอยู่คนเดียว เออ เกี่ยวกันก็ไม่รู้ แล้วแขนนะฮะ แล้วแต่คนจะแต่ง อันนี้แต่งได้ อันนี้ไม่มีแบนนะฮะ แต่ถ้ากลายร่างเป็นบอสระวังโดนแบนเอานะ ส่วนนี้นะฮะ ก็เป็นเฮด ก็นี่ มันมีให้เลือก จะเอาหัวล้านอะไรก็แต่งได้ ของผมแบบนี้แหละปกติแล้ว นี่ก็ ก็เป็นผมข้างหลังก็ แล้วแต่คนจะใช้ อันนี้ก็เป็นโมฮอคนะฮะ เออ เลือกสีสันได้ตามใจชอบอ่ะ อ่า นี่จะเอาสีอะไร สีแดงอะไรก็ได้ ก็ว่ากันไป อ่า อันนี้ก็เป็น หนวดนะฮะ แล้วแต่คนจะใส่นะ นี่ก็เป็น จมูก เออ นี่ก็เป็นหู มันมีหูกระต่าย หูแมว ใช้หูแมวนี่แหละดีละ ชอบชอบ ความชอบส่วนบุคคลนะ ผมไม่บังคับ เออ ส่วนที่ผมชอบสุดก็น่าจะเป็นปีกนะฮะ นี่หันมาดู ตึมตึม นี่ปีกมันมีให้เลือกนะฮะ เออ เดี๋ยว mod ปีกไม่แน่อีกไม่นานเดี๋ยวเขาก็น่าจะทำ mod ปีกมาลง แต่ตอนนี้เอาแค่นี้ไปก่อน นี่ ผมใช้ปีกนี้แล้วกัน มีหลายปีกนะ แล้วแต่คนจะใช้นะ นี่ผมใช้ปีกนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีดำ โอเค นี่ก็เป็น พลาสติก ดูดีๆนะฮะ รอบตัวเรามันจะมีเหมือนเอฟเฟกต์ แนะนำว่า เอ้ย ไม่ต้องแนะนำดิ ต้องบอกว่าห้ามใช้นะฮะ เพราะว่ามันจะทำให้เซิร์ฟ lag เอา แล้วก็ถ้าไม่เชื่อฟังก็ระวังจะโดนแบนเอาโดยไม่รู้ตัวฮะ โอเค แล้วก็นี้ก็อาร์ม ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องให้เวลากับมันมาก แล้วแต่คนนะฮะว่าจะแต่งขนาดไหน โอเค แค่นี้ พาไปดู อ่า ตรงนี้ก็เป็นของฟรีนะฮะ ก็นี่มีพวกพืชผักสวนครัวเอาไปปลูกได้ และตรงนี้ก็เป็นพวกชุดเกราะสำหรับผู้เล่นใหม่ก็เอาไปได้ เอาไปปราบมอนเดี๋ยวผมพาไปเก็บตังค์ นี่ก็คืออาวุธ นี้ยังไม่ใช่อาวุธเจ๋งๆ ถ้าอยากได้เดี๋ยว มันจะมีเจ๋งกว่านี้อีก เออ ทางทีมงานพยายามทำเพิ่มนะ ส่วนตรงนี้ใครที่แบบว่างๆก็ อยากได้แบบ เออ นี่มันจะแจกลูกแก้วทุกหนึ่งชั่วโมงใช่ไหม ถ้าเราว่างเราก็มากด เอ เอฟ เค ไว้ตรงนี้แหละ เราไม่ต้องเล่น เออ ก็ให้มันอยู่อย่างนี้แหละ เออ
อืมแจกได้มานี่
<laughs> ประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ลูกหนึ่ง พอได้ลูกแก้วนะฮะ ลูกแก้วจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ มันมีหลายสี แล้วก็เอามาแลกนี้นะฮะ เห็นไหม ของเทพๆนี่หน้ากากไอรอนแมน เออ แต่ก็ต้อง <laughs> ทำใจเนี่ย นะ ก็ตรงตรงนี้ก็มีปัญหาอะไรก็ติดต่อแอดมินแบงค์ได้ฮะ เออ เขามาอยู่ในสายฮะ ตอนนี้เป็นแอดมินโอ๊ตนะฮะ นี่สมุดฟรีฮะ ตรงนี้ก็
เราเกรียนครับเรา
<laughs>
เราชอบไปเกลียนชาวบ้านครับไม่ได้
ครับผม อ่า
มันเป็นเรื่องแบบอ๋อตรงนี้ครับมาดูตรงนี้หน่อยครับ
ไหนฮะไหนฮะ
ตรงนี้เป็นที่แจกอาหารครับ
อ่า ตรงนี้เป็นที่แจกอาหารนะครับ คือนี่กดออกมาเลย
ใช่ บางคนเขาจะไม่รู้ไง
อ่า บางคนเขาหาไม่เจอหิวเงี้ย เออ ก็หาย ก็นั่นแหละฮะ ปลาเล่นไว้เดี๋ยวก็มีคนกิน
บอกว่า
อ่า แล้วเรา เราไปดูไหนก่อน หารังผึ้งไหม หรือว่าแค่บอกให้เขาว่ารังผึ้งอยู่ในนี้ใช่ไหม หรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปหาเดี๋ยวพาไปหาเราไปดู
โอเคเราไปดูตรงส่วนอื่นกันก่อนนะฮะ อ่า อันนี้ก็เป็นหน้าตาแอดมินนะฮะ
ใช่
เออ
ครับมีแค่นี้ครับยังไม่มีเพิ่ม
มีแค่นี้ ยังไม่มีเพิ่มนะฮะ ยังประมาณนี้นะ
อ๋อตอนนี้เราก็ยังหาสตาฟอีกคนนึงอยู่
ครับผม
นี่นี่นี่ผมอยากบอกอะไรมากนี่ครับ คนนี้สตาฟคนนี้ครับโคตรดื้อครับพูดจริง
<laughs> โอเคฮะเขาเป็นสตาฟผู้หญิงนะฮะ
ไม่ได้
โคตรดื้อเลยข่าว
โคตรดื้อครับ ดื้อมากอยากจะบอกว่าดื้อ
อ่า นี่ก็เป็นธนาคารนะครับ เอาของมาฝากได้ ของไม่หายแน่นอน เพราะของผมนี่ก็เก็บไว้ตั้งนานแล้ว อืม โอเค
ใช่เพราะว่าถ้าบางคนนะครับบางคนที่ว่าเขามาเล่นแล้ว
อ่า
ลืมออกเงี้ยเขามาถามพวกเราทำไงดีก็เนี่ยครับผมก็จะแนะนำไว้ในกล่องเอาของไว้ในกล่องให้หมด
ไว้ในนี้กล่องก็ได้ฮะ เออ กันหายเลย ไว้ในกล่องก็ได้ฮะ นะ เดี๋ยวพี่ในกล่องเป็นแอเรีย
อยู่ นะ
ในกล่องเป็นแอเรีย
ที่ขวาที่นี่ที่ขวาที่ธนาคารดีบาย
อ๋อ โอเค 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 ส่วนตรงนี้ก็ตรงไปเรื่อยๆนะฮะเขาบอกให้ตรงไปเรื่อยๆ ไหนฮะไม่เห็นมีอะไรเลย
นี่ครับข้างบนข้างบนข้างบน
อ๋อข้างบนนะ
ข้างบนก็จะเป็นห้อง enchant
อ่าห้อง enchant เหรอ เป็นลิฟต์อ้าว <laughs> ไม่รอกันเลย นี่ขึ้นมาก็นี่ห้อง
นี่ครับ
enchant ก็เข้ามาดูเนี่ยอ่า enchant ยังสวยอ่ะเซิร์ฟเราจะลง
enchant บางคน
texture pack ไว้ให้นะฮะ เป็นเซิร์ฟดาวน์โหลด ถ้าอยากได้ผมก็บอกไว้แล้ว
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมให้ไว้ใต้คลิปไม่ต้องห่วงได้เล่นทุกคนนะฮะ
<laughs> ไปไปดู shop มัน
โอเค
shop ใหม่ shop ใหม่
shop ใหม่นะครับ เพราะ โอเคฮะ
เพราะ shop shop
ก็นี่มา ลงไปข้างล่าง เราจะไปดู shop ใหม่กันนะ ก็นี่นี่นี่
shop เพราะ shop เก่าเพิ่งพังไปครับเลยต้องสร้างใหม่
shop เก่าเพิ่งพังทลายไปนะ ก็พยายามตาม
ไม่ทันไม่ทัน
แล้วจะ วาร์ปนี่หยุดนิ่งทำไมฮะ
ขี้เกียจ
หยุดนิ่งทำไมฮะ เอ้ยเจ๊หาย
กระตุกก็ออกกระตุกก็ออก
อ้าว มาอยู่ดีได้ไง
เออ
โอเคฮะ นี่ก็ตามผมมาแล้วกัน โอเค นี่นี่แอดมินใหญ่มาฮะ ก็ไอ้แก่มงกุฎเนี่ย <laughs> เขาก็อยู่ในสายกับเราด้วยฮะ ขอเสียงนะดีหมดเดีย
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮะ ใครมา
แม่ง
เนี่ยเอาเสียงดีๆเลยเขาสงสัย โอเค อ่ะอันรับต่อ
แม่งดัดเสียงด้วยครับ
อ่าฮัลโหลสวัสดีครับ
เรา Socialcam เริ่ม lag แล้วครับ อ่า นี่ shop เห็นไหมมันจะมีพวกประเภทนี้ด้วย คือหาได้จากมอนหรือว่าทำ quest เอา มันเป็นนี่ wooden coin stone coin แล้วนี้ก็อะไรก็ว่าไป นี่ก็ iron coin gold coin diamond coin แล้วก็ของขายในเซิร์ฟทั่วไปนะ แล้วก็
ผมต้องบอกไว้ก่อนเลยครับว่า Diamond Con นะครับ มีโอกาส drop กับบอสแต่ว่าน้อยนะครับ
น้อยมากฮะ
drop น้อยมาก
ใช่
เพราะส่วนใหญ่มันเป็นของเติมเอาครับ
ครับ
ต้องต้องเข้าใจ
อ่า แล้วเราต้องไปไหนต่อเนี่ยอืมไอตรงนั้นณจุดจุดนั้นนะเป็นที่ขายเหล้าไม่ต้องไปนะฮะ
ครับ
ไม่ดีไงสิ่งอบายมุข
หลังนะครับทางนู้นครับเป็น shop ของผู้เล่นนะครับ
นี่นี่เป็น shop ของผู้เล่นนะ
ก็คือสามารถ
เอาของมาขายได้
เอาของมาขาย
นี่
ตรงนี้ก็รับกล่องรับป้ายฟรี
อ่าเห็นไหมกล่องกับป้ายนี่ เข้ามาขายกันได้ในนี้นะครับ
นี่ก็เริ่มมีคนมาขายแล้วเซิร์ฟเราก็เพิ่งเปิด
อ่า สักพักหนึ่งคนก็ มาเล่นกันเยอะๆแล้วกัน เออ ไม่ต้องห่วงแอดมินใจดี
นะครับ
staff สาวอะไรก็ว่าไปนะ
staff สาวเกียนครับดื้อด้วย ผมพูดจริง นี่บอกบอกบอกผ่านอากาศเลยดื้อมาก
โอเคฮะ แล้วก็
เออเมื่อกี้ผมลืมพาไปดูที่ warp ครับ
เออครับ <laughs> ลืมที่ warp ได้ไง กลับ spawn ก่อนนะฮะ ทับ spawn นะฮะ โอเค
ก็นะ
กลับมา spawn นะฮะ เราจะพาล่วงหน้าไปก่อนฮะ ไม่ให้คลิปมันยาวนะฮะ เพราะผมต้องการจะแบบพาทัวร์ให้ครบเซิร์ฟไง โอเคฮะตอนนี้เราก็จะพาดู dungeon ฮะ นี่ dungeon นะฮะ ไปดู dungeon ก่อนเฮ้ย ตกใจ นี่สวยไหม เออ อยากเล่นเข้ามาเล่นได้ อ้าวซินเซมาเมื่อไหร่เนี่ย เออ เซิร์ฟนี้อาวุธเทก็มีนะ
ไม่แหลกแล้ว
แหลกเหรอเออไม่เป็นไร
ไม่ครับ
ไปแก้ไข นี่นะฮะ เป็น quest บอส อ้าว
มี quest ครับ quest บอส quest dungeon
quest dungeon นะฮะ ผมก็ทำไม่ได้นิดหน่อยนะ ก็ไม่มีอะไรมากละ
อะไรนะครับ
อืม และณจุดจุดนี้ฮะ ด้านซ้ายนะฮะ จะเป็นประตูหนึ่ง เข้าไปฮะ จะเจอกับ โอ้โห บานเบอะเลย เจอกับสุดตีนนะฮะ <laughs> เต็มตีนเลยฮะ เออ ฝากเคลียร์หน่อย เราจะพาไปดูประตูที่สองนะครับว่าเป็นอะไร อืม อาจจะ แตงโมนะ
น้องแตงโมน้องแตงโม
<laughs> น้องแตงโมฮะ ก็ ก็ก้อนนี้ก็ นี่ก็ชื่อน้องแตงโมนะฮะ น้องแตงโมยักษ์ด้วยตัวยี่สิบ แตงโมยักษ์ โอ้ย เดี๋ยว นี่ เปิดประตู เปิดประตู อ่า อ่า โอเคฮะ เราจะไปดูประตูที่สามต่อเลย ประตูที่สามคือ เท่าแก่น้อย เอิม
ก็ ตีดีๆนะครับ
เออ
เพราะว่าเรามีของ drop ให้ด้วยนะครับ ของที่ว่าทำพวกดาบอาวุธใหม่ๆ
ครับผม ครับผม เดี๋ยวจะพาเดี๋ยวจะ
เพราะว่าถ้าแต่ต้องตีให้ตายนะ
จะพาไป เออ โอเคฮะ ตอนนี้เราก็มาต่อกันเมื่อกี้คือเมื่อกี้ผมตายฮะ ส่วนใน dungeon ก็ไปดูกันเลย ตอนนี้เราออกมาจากทาง shop หน้าทางนั้นนะฮะ ตรงนี้มันจะเป็น พวกอาวุธเทพนะฮะ เออ เมื่อวานไป รู้สึกว่าจะ drop drop จากบอส
ใช่ครับ มีของอัปเกรดครับ drop จากพวก
ครับผม
อ่าพวกตัวในดันนะครับ
ใช่ฮะ
พวก monster ในดัน
drop มาเรื่อย
ก็จะเป็นของที่ drop ทั้งนั้นก็ เป็นตามขั้นครับเป็นตามขั้นไปเรื่อยๆ
ๆนี่ นี่นี่นี่ขั้นหนึ่งเป็นดาบแหลมๆเหมือนแคนดี้นะฮะ ขั้นสองใส่สายฟ้าเข้าไปนี่กลายเป็นดาบนี้ ใส่นี้เข้าไปนี่มันสวยนะบอกไว้ก่อน อยากได้ <laughs> ต้องไปรีบทำกัน นี่นะฮะ ก็อันนี้ก็ dungeon เหมือนกัน นี่พามาดูดาบก่อน นี่คือขั้นสอง
ของใน dungeon ทั้งหมดครับที่
นี่คือขั้นสามครับผม
drop
นี่ก็
แล้วก็
ไอ้นี้ยังไม่มีอะไรฮะ โอเค
ยังไม่มีครับยังไม่ได้เพิ่ม เดี๋ยวเราจะมีอัปเกรดมาเรื่อยๆอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆ
ครับผม
แล้วก็วันนี้ครับ ทางเซิร์ฟเราตอนนี้มีโปรโมชั่นเติมสาม
ตรงไหนฮะ อ่า
รับดาบนี้ไปเลยครับคิริโตะครับ
นี่ฮะ
เป็นช้างท้องครับ
ดาบคิริโตะครับผมเตี้ยผมมองไม่เห็นครับ แป๊บนึงครับ
ตอนนี้ก็
ขอสูงขึ้นหน่อยฮะ
ทางใน ที่เป็นดาบ
เอากดผิดครับแป๊บนึง
ฟันวิญญาณ
โอเค ผมเตี้ย ตอนนี้ผมต้องสูงหน่อย อึชโอเค เห็นละ นี่ฮะ ดาบคิริโตะฮะ โอ้โห เท่ไปไหนนี่ มาดูเลย เติมเงินแรก รับคูปองส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เติมเงิน สามร้อย บาทขึ้นไป รับดาบฟันวิญญาณนะฮะ ดาบคิริโตะ โปรโมชั่น สามร้อย ขึ้นไป โอเคฮะ ผมขอปรับตัวกลับก่อน เดี๋ยวผมตัดคลิป โอเคฮะ ข้างหลัง ข้างหลังของโปรโมชั่นป้ายตรงนั้นก็จะเป็น
ส่วนของแคสครับ ข้างๆร้านเหล้าเลย
แคครับผม อ่า ข้างๆร้านเหล้าเลย นี่หน้าไอรอนแมน อืม
เนี่ยครับก็ก็เป็นโปรเทคนี่ก็เป็นแคสครับช็อปแคสครับ
ช็อปแคสนั่นเองนะครับผม นี่ อะไรก็ว่ากันไปนะคะ
เออเป็นพวกดาบครับ ดาบมีเสริมเอ่อพวก damage ให้
นี่นะฮะ cash shop นะฮะ ดาบเทพๆทั้งนั้นเลย อยากได้นะฮะ ก็น่าจะรู้นะฮะว่าต้องทำยังไง นี่ cash shop สองนะฮะ ยังไม่ได้ลงของ เขาจะทยอยมาเรื่อยๆ โอเคฮะ ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วฮะ
ครับ
โอเค
ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเราจะมานำเสนอการเล่นส่วนในเซิร์ฟอีกทีหนึ่งครับ
โดยแอดมินแบงค์มอนนะฮะ โอเคฮะ แค่นี้
คิดครับ
สวัสดีครับ